สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบกับบ่าวหนองคายครับผม มื้อนี้บ่าวหนองคายก็มีเรื่องสิมาเล่าสู่ฟังครับผม มาเล่าสู่ฟัง ช่วงงานวันเลี้ยง งานกินเลี้ยงส่งพี่บ่าวโคราชนะครับ กะมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับทีมงานลูกอีสานพลัดถิ่นนะครับเนาะ กะพอใช่เราเกิดอุบัติเหตุครับผม ตอนเรากลับมานะครับ เรากลับมาบ่าวหนองคายก็กลับมาก่อน บ่าวหนองคายมานอนก่อนนะครับ แล้วก็ขี่จักรยานไฟฟ้าของบ่าวหนองคายนี่แหละ เพราะว่าบ่าวหนองคายขี่รถจักรยานน่ะปั่นมากลับมาก่อน ก็เลยเอาจักรยานไฟฟ้าให้เรา เรากะบ่รู้ว่าคันเร่งมันค้างนะครับ คันเร่งจักรยานไฟฟ้าของบ่าวหนองคายมันค้าง คือว่าเร่งแล้วก็คือต้องหมุนกลับนะครับ แต่ว่าเราบ่รู้ บ่าวหนองคายก็บ่ได้บอกนะครับเนาะ บ่าวหนองคายก็เลยเอาจักรยานปั่นแกกลับมาก่อน บัดนี้ก็บ่าวหนองคายก็บ่ได้บอก บ่าวหนองคายก็กลับมานอน บัดนี้แกกลับมาฮอดบ้านแล้ว จักรยานไฟฟ้านะครับเนาะ มันคันเร่งค้าง เราก็บ่รู้ว่าสิปิดจั่งใดนะครับ เราก็เลยเสียหลักนะครับ เสียหลัก แล้วรถจักรยานล้ม แกก็เลยเสียหลักล้มไปนำรถจักรยานครับผม พอบ่าวหนองคายกลับมาบ้านแล้ว บ่าวหนองคายปิดไฟ บ่ได้เปิดไฟไว้ให้แกนะครับ เพราะบ่าวหนองคายนอนข้างนอกครับผม บ่าวหนองคายนอนข้างนอก ก็เลยบ่ได้ปิดไฟไว้ให้แกนะครับ บ่ได้เปิดไฟไว้ให้แก บ่าวหนองคายก็เลยปิดไฟแล้วบ่าวหนองคายก็นอนนะครับเนาะ มื้อนั้นก็อาการตึงๆ นะครับ บ่าวหนองคายก็เลยบ่ได้สนใจ บ่าวหนองคายก็เลยนอน พอเพิ่นกลับมา เพิ่นว่ารถคันเร่งค้าง เพิ่นมาบอกบ่าวหนองคายตอนตี 4 ว่ารถคันเร่งค้าง เพิ่นล้มว่าซั่น บ่าวหนองคายก็เลยไปเบิ่งอาการ กะสิเป็นช่วงนี้นะครับเนาะ เป็นแผลแล้วกะช่วงนี้เป็นแผลนิดนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองคายสิไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าเป็นแนวใดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวหนองคายก็มาบอก มา FC คนที่มักพ่อใหญ่ชัยภูมินะครับเนาะ ให้กำลังใจแกนะครับเนาะ บ่าวหนองคายก็มาถ่ายทอดคลิปเบิ่งว่า เป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับเนาะ สำหรับคนอยู่ทางบ้านก็ให้กำลังใจครับผม มื้อนี้บ่าวหนองคายก็มาบอกละ เดี๋ยวบ่าวหนองคายจะไปขอสัมภาษณ์แก แต่ต้องขออนุญาตครับว่าแกสิให้ถ่ายบ่หรือบ่ให้ถ่ายนะครับเนาะ เพราะว่าบางเทื่อแกอาจสิบ่ให้ถ่าย ก็บ่าวหนองคายก็สิขออนุญาตครับว่าขอถ่าย สอบถามจัก 2-3 นาทีจั่งซี้นะ พอให้ FC พี่น้องที่เพิ่นติดตามพ่อใหญ่ชัยภูมินะครับเนาะ ได้ให้กำลังใจ แล้วบ่าวหนองคายก็ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ทันได้ไปส่งบ่าวโคราชครับผม มื้อนี้บ่ทันส่งบ่าวโคราชซ้ำ บ่าวหนองคายยากงานนะครับเนาะ พอดีแกไปแต่เช้าเลย พอดีบ่าวหนองบัวลาวทันส่งพอดี แต่ว่ามื้อวานก็ไปกินข้าวนำกัน แล้วก็ได้คลิปความทรงจำนะครับเนาะ เก็บไว้ อาจเดือนนี้ วันที่ 1 วันที่ 28 เดือนที่สิมาถึงเนี่ยนะครับ ก็อาจสิมีข่าวดี บ่รู้ว่าสิเป็นหนึ่งคนหรือสองคนที่สิได้กลับพร้อมกันนะครับเนาะ ก็รอดูว่าผู้ใดสิได้กลับแน่นะครับเนาะ แต่บ่าวหนองคายก็ ยังคงเดิมนะครับเนาะอยากกลับคือเก่ากรอกเอกสารคือเก่าครับผม แต่ว่างวดที่แล้วกรอกกับ บ่าวโคราชนะครับเนาะแต่ก็เจ้าของก็บ่ได้กลับพี่น้อง บ่าวโคราชได้กลับนะครับเนาะ บ่าวโคราชเรากรอกเรื่องสุขภาพนะครับเนาะสุขภาพ แกบอกว่ามองบ่เห็นนี่อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับแกมองบ่ค่อยเห็นนะครับเนาะ สายตาคนมีอายุก็สิมองบ่เห็นแหน่จักหน่อยแล้วบ่าวหนองคายก็บอกว่าครบ5 ปี 3 เดือนแล้ว ก็คืออยากกลับบ้านแล้ว ก็มันก็จะมีช่องให้กรอกนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เขาถามว่าสุขภาพร่างกายเป็นยังไงสินะบ่าวหนองคายก็ว่า ไม่ค่อยแข็งแรงบ่าวหนองคายกรอกไปสิว่าไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่าบ่ได้กรอกเหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยแข็งแรงจั่งซี้นะ ใจเจ้าของอะอยากเมือแล้ว บ่รู้ว่าสิกรอกว่าหยังแต่ว่าโคราชเลากรอกว่าเลาบ่ค่อยมองบ่ค่อยเห็น เขาก็เลยคัดเลือกมันบ่ได้ว่าเป็นที่ว่าคนกรอกก่อนหรือกรอกทีหลังนะครับเนาะเขาคัดเลือกคนที่จำเป็นต้องกลับก่อนนะครับเนาะ เรื่องสุขภาพ ก็จำเป็นต้องกลับก่อนจั่งซี้นะครับ บ่าวหนองคายก็เลยเข้าใจในจุดนี้ นะครับก็ วันที่28นี้อาจสิมีข่าวดี บ่รู้ว่าผู้ใดสิได้กลับแน่ครับผมแต่บ่าวหนองคายคิดว่ามีอยู่2คนครับที่ต้องการกลับนะครับแต่ว่าบ่าวหนองคายก็ยังบ่ทันบอกว่าเป็นไผนะครับหนึ่งในนั้นเป็นบ่าวหนองคายครับผม อีกคนหนึ่งบ่าวหนองคายบ่บอกแล้วกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไว้รอลุ้นกันวันที่28นะครับเนาะว่าผู้ใดสิมีโอกาสได้กลับ ก็ข่าวเพิ่นเกริ่นๆมานะครับว่าสิวันที่28สิมีเที่ยวบินพิเศษกลับไทยนะครับเนาะ บ่าวหนองคายก็ขอให้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเนาะที่ได้กลับ เพราะอยากกลับไปบ้านแล้วครับพ่อแม่ก็คิดฮอดแล้วทางครอบครัวก็คิดฮอดห่วงหาแล้วพี่น้อง อยู่ประเทศอิสราเอลถามว่าดีบ่ดีนะครับน้อง ดีนะครับพี่น้องเพราะว่า หลายๆคนที่มา ก็ประสบความสำเร็จกลับไปก็หลาย บางคน เอาความฝันมาถิ่มอยู่นี่ก็หลายพี่น้อง อย่างคนที่เขาสู้สู้สู้แล้วมื้อหนึ่งเขาเสียชีวิตไป ส่ำว่าเขาถิ่มความฝันไว้ในจุดนี้เลย อันนั้นก็เสียใจนำครอบครัวเขาเจ้านะครับเนาะ แต่ว่าบางคน มาสู้แล้วก็หอบความฝันกลับไปได้หลายที่สุด อันนี้เป็นความภาคภูมิใจในครอบครัวนะครับว่า อย่างน้อยมาสู้เพื่อครอบครัว สำหรับคนโสดก็ให้เก็บเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเก็บกำเอาครับเพราะว่า คำว่าคนโสดนี่มันได้เปรียบคนที่มีครอบครัวมีลูกมีเมียครับผม มันได้เปรียบถึงว่าบ่มีภาระครับผม คือมีแต่เก็บนะครับเนาะสำหรับคนมีครอบครัว คือหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนมีครอบครัวจริงอยู่ครับแต่ก็ส่งสองครอบครัวนะครับเนาะ ทั้งแม่เจ้าของทั้งครอบครัวภรรยานะครับ มันก็สิเป็นอีกหนึ่งทาง ก็ ให้คนที่มาบินมาคืนนี้นะครับเนาะ 200 กว่าคน เป็นมีคนใหม่ประมาณ 80 กว่าคน แล้วก็คน บ่แม่นมีคนเก่า 80 กว่าคน คนที่กลับไปพัก แล้วก็ได้กลับมาสู้งานต่อ แล้วก็มีคนใหม่มาอีก 131 คนนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมาสู้นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็การเฮ็ดงานบางส่วนก็สิเบาลง บางส่วนก็หนักนะครับเนาะ ก็แล้วแต่หน้างานแต่บางส่วนนะครับ ช่วงนี้ผู้ใดถ้ามื้ออื่นคนใหม่มา บ่าวหนองคายอาจสิอัดคลิป ขออนุญาตอัดคลิปแล้วก็สิลงว่ามีคนมาตกอยู่บ้านบ่าวหนองคายสองคนจั่งซี้นะ เป็นคนทางใดจั่งซี้นะครับเนาะ แล้วบ่าวหนองคายก็สิขออนุญาตทางพี่เพิ่นหรือว่าเป็นน้องเพิ่นนะครับ มาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เผื่อทางครอบครัวเพิ่นว่า เอ้ย ตกหม่องนี้ อยากเบิ่งคลิปว่าสามีเจ้าของเป็นแนวใด ลูกเต้าเจ้าของเป็นแนวใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวหนองคายก็สิอัดคลิปมาให้เบิ่งเป็นคลิปๆ นะครับเนาะ ก็สิมีจั่งซี้ล่ะครับ สำหรับคนที่เขามาสู้กะ ช่วงนี้กะช่วงบ่แม่นช่วงกอบโกยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้คือสิเป็นหน้างานกำลังปลูกนะครับ ช่วงกอบโกยน่ะสิเป็นพวกช่วงเดือนเมษานะครับ สิเป็นหน้ากอบโกยนะครับ คือช่วงหน้าของสวนผักนะครับ ที่สิได้เก็บได้หยังนะครับ ช่วงนี้ก็สิดรอปๆ ลงนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิเข้าหน้าหนาว แล้วก็ฝนก็มาพร้อมนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นประเทศอิสราเอลคือฤดูการพักผ่อนนะครับเนาะ คือปุ๊บไปเฮ็ดงาน 6 โมงเช้า 4 โมงแลงก็มืดแล้ว อันนี้คือเป็นฤดูการพักผ่อนนะครับ สำหรับบางสวน บางสวนที่ต้องเฮ็ดงานยามมื้อเช้า ลงไปเฮ็ดงานเก็บของ แล้วก็ช่วงค่ำมาคัดของ แพ็คของจั่งซี้ ก็สิเลิกงานดึกแหน่นะครับเนาะ มันก็แล้วแต่บางสวนครับ และสวนกล้วยก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างสิลำบากจักหน่อยครับผม เพราะว่าช่วงกล้วยกำลังเริ่มออกเริ่มใหญ่นะครับเนาะ พอหน้าฝนมานี่ก็คือลำบากครับ ทั้งหนาวทั้งฝนนะครับเนาะ มารวมกันแบกกล้วยตากฝนนะครับเนาะ แต่ก็สู้เอานะครับเนาะ บ่รู้ว่า 100 กว่าคนสิตกสวนใดแน่นะครับเนาะ ก็ขอให้สู้ครับ แล้วก็สิมาอัปเดตอาการของพ่อใหญ่ชัยภูมิว่าลาวเป็นแนวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองคายก็สิพาไปเบิ่งเพิ่นว่าอาการเพิ่นดีขึ้นบ่หรือจั่งใดนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหนองคายสิพาไปเบิ่งเพิ่นครับ ไปแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เราก็ขี่รถจักรยานมื้อนั้นครับ จักรยานพาล้ม จักรยานพาล้มครับผม อาการ
อุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุเนาะ
ครับผม
จักรยานพาล้ม
พาล้มมัน
รถบ่มีไฟเนาะ มันก็เลย
คันเร่งมันบ่ดี เอาจอดแล้วมันบ่จอดนำ รถคนลงแล้วมันก็แล่น
นี่ครับ
บ่เซาจอดให้เนาะ
มืออัน
กลัวนำบ่ทัน เจ้าของก็เลยเสียหลัก
เสียหลักล้มซ้ำ
ล้มทั้งจักรยานทั้งคน
คน นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ
ก็เลยได้รับบาดแผล
นิดหน่อยเนาะ
ครับ
นิดหน่อย แต่ว่ามันก็ถึกช่วงตาช่วงนั้นนะ มันก็บวมเป็นธรรมดาครับ นี่ครับ
บวมนิดหน่อยครับ
หลังจากกัน
หน่อยหนึ่ง
กินเลี้ยงอัน
กิน
อีสานเนาะ
ครับ
บ่าวโคราช
บ่าวโคราช
บ่ได้เมาเนาะ มื้อนั้นบ่ได้เมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เมาครับ
บ่
แต่ว่ารถมันพาเสียหลักครับผม
สภาพบ่ดีเนี่ย
ฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้ว แต่ว่าล้ม
จอดแล้วรถ
ล้มอยู่ในบ้านพี่น้อง รถล้มอยู่ในบ้าน รถคันเร่งค้างครับ
เร่งมันค้างครับ
คันเร่งมันค้างครับ
ปล่อยเบรกมันแล่นต่อเลย บาดนี้มันหยุดให้
มันก็เลยมาอัปเดตนะครับ
ครับ ก็ห่างหายจากคลิปเนี่ยน้อยหนึ่งช่วงนี้
ช่วงนี้ก็พักร่างกายนะครับ อาจสิบ่ได้ออกคลิปนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับก็นิดหน่อยเนาะ เราเบิ่งครับ
น้อยครับ
นิดหน่อยนี่
เริ่มสิ
เริ่มสิหายแล้ว เริ่มสิแห้งแล้วครับผม นี่ครับ
จัก
อากาศนิดหน่อย อีกอาทิตย์หนึ่งครับผม แต่ว่า
<coughs>
อย่างหนึ่งนี่ เราเจ็บปานใดเราก็ไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ นี่ครับ คนสู้ชีวิตครับผม อายุ
มันหน่อยคนนะครับ ที่หยุดก็ งานเขาก็สิบ่ทัน
นี่ครับ อายุ 43 แล้ว สู้คือเก่าพี่น้อง สู้ให้กว่าเด็กน้อย 17 18 พี่น้อง
สู้ไปซะนะครับ ใกล้สิฮอดแล้วดิ
นี่ใกล้สิฮอดครบปีแล้ว อีกเดือน 2 เดือนเนาะ
เดือนกว่า
เดือนกว่า นี่ครับ สิฮอด 5 ปีแล้วครับ
เดี๋ยวก็สิได้นำ
นี่ครับ
บ่าวโคราชกลับไปแล้ว
ก็สิได้
ประมาณปีใหม่นี่ล่ะ
นำบ่าวโคราชกลับไปประมาณปีใหม่นะครับเนาะ สิได้กลับพร้อมบ่าวหนองคายหรือสิได้กลับก่อนเนาะ เบิ่งครับ
บ่าวหนองคายก็บ่ทันมีเป้า
มีเป้าคือกันครับ
บ่ทันมีจุดหมายอยู่ว่าสิได้ไปมื้อใด
นี่ครับ
ครับ อาจจะได้กลับพร้อมกันก็บ่จัก
นี่ครับ อาจจะได้กลับพร้อมกันนะครับ กับพ่อใหญ่ชัยภูมินะครับ
ครับ คนไทยก็เริ่มทยอยมาเนี่ย
เริ่มมาแล้ว เมื่อนี้ว่ามา 200 กว่าคนเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
ทั้งคนกลับไปพัก ทั้งคนมาใหม่ก็ดีใจครับผม สำหรับผู้ไปพัก
ผู้มาก็สู้เอา
ผู้มาก็สู้เอาคือว่าละ เพราะว่าอยู่ไทยก็ตกงานหลายเนาะ
ครับ อยู่ไทยก็บ่มีงาน มีการเฮ็ด โรงงานก็ปิดไปหลาย
นี่โรงงานก็ปิดไปหลาย โรงงานใหญ่ๆก็ปิดไปหลายแล้วเนาะ
แม่น
กลับบ้านเฮาพู้นแหล้ว ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว
แม่น
น่าสิว่าจั่งใดเนาะ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดี
เริ่มต้นใหม่ซั่น
เริ่มต้นใหม่ครับ
ไปทางใดก็จั่งว่ากันใหม่
นี่นะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตสุขภาพร่างกายนะครับเนาะ
<laughs>
อุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
ครับ
แต่ก็สู้คือเก่าครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ส่ำนี้แหละครับ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
เนี่ย สวัสดีครับ นี่ครับ ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะพี่น้อง บ่ได้นอนเบิดคืนครับ เลยมาเหงาหลับอยู่นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอารถอาการครับ อาการของคนบ่ได้นอนนะพี่น้องนี่
เมาน้ำปลา
จักครับ
ปลาเหยียบเบิดขวด โอ
โอ้
ข้ย้อนละแม่
ย โอ้ย เมาน้ำ
เมาอันเนี้ย
เมาน้ำปลา <laughs> พี่น้อง เมาน้ำปลาครับ อาการบ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้อง กวนอยู่นี่ครับ โอ้ยครับ นี่นะครับ อาการของแมวไม่ได้นอนทั้งคืนครับ เอ้ย ตุแช่ง อ๋อ <laughs> พี่น้อง มีเหลืออยู่ครับพี่น้อง เอิ้นซื่อมีอั่นสะดุ้งตื่นอยู่ครับ เมาน้ำปลาที่เพิ่นนี่ก็ได้ครับ ลองดูครับ นี่ครับ ไอ้ลูกรักตัวนี้ เอาหลับเถอะ
บินต่ำกัน โอ้ย ท่านี้มันคักวะ
โอ้ ใหญ่อีหลีวะแน่เนาะ ป๊าด นี่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง
โซ่ ว่าสิไปง่ายเด้ เห็นเข้ากล้องเนี่ย โอ้ ตัวนั้นจ่าฝูงบ่
ฮะ
อยู่หัวหน้าหมู่
ฝูงบินต่ำอิสราเอลตัวนี้
ขึ้นไปขึ้นมาบ่คือหมู่ สองตัวเลย หัวหน้าจ่าฝูง ผู้ฝึก